ครับ สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ จากช่อง BAJA นะครับ วันนี้ก็ จะมา ทดลองนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ ต้น อินทผลัมนะครับ พันธุ์ บาฮีนะครับ ผลจะเป็นสีเหลืองนะครับ ที่เขาขายกัน ราคาก็ แพงอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ จะมาเพาะดูนะครับว่า เขาจะ งอกหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามกันดูนะครับ ครับก็เมล็ดของเขานะครับ จะมีลักษณะ แบบนี้นะครับ เมล็ดของ อินทผลัมนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกก็ เช่นเคยครับ ถุงเพาะชำนะครับ ขนาดของผมเลือกใช้ขนาด เล็กนะครับ แล้วก็ใส่ดินลงไป อัดดินนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เราก็วางเมล็ดลงไป แล้วก็ นำดินมากบครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ ลองดูนะครับว่า เมล็ดที่เราเพาะ จะงอกหรือเปล่านะครับ ใส่ดินกบลงไปครับ ดินกบไม่ต้อง ไม่ต้องหนามากนะครับ ครับเมื่อเรา นำเมล็ดลงมา ชำแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็พาไปวางไว้ ในที่ ร่มนะครับ ก็ต้องรอนะครับว่าเขาจะงอก ในระยะเวลากี่วันนะครับ แล้วก็ต้องควบคุมความชื้นด้วยนะครับ ในถุง ของเรานะครับ หรือในในดินปลูกของเราให้มีความชื้น อ พอดีนะครับ ไม่ ไม่แฉะจนเกินไปนะครับ ก็ต้องต้องหมั่นดูด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ